มีพี่ๆสอบถามเข้ามาอีกแล้วนะคะสำหรับเสียงแจ้งเตือนในแอป LINE นะคะ เพื่อนๆ LINE มาไม่แจ้งเตือนเลย มีคนโทรเข้ามาก็ไม่มีการแจ้งเตือนเลยนะคะ ทั้งๆที่เราถือโทรศัพท์มือถืออยู่นะคะ เป็นเพราะอะไรนะคะ เช็คได้เลยนะคะว่าเราทำการเปิดอนุญาตไว้หรือเปล่านะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการนี้เข้าตรวจเช็คยังไง ตรวจเช็คตรงไหนตามมาค่ะสาเหตุที่ LINE ไม่แจ้งเตือนทั้งสายโทรเข้าและแชทข้อความนะคะ วิธีการเช็คนะคะ ก็ให้เราทำการกดค้างไว้ที่แอป LINE แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่ตัว ไอ ได้เลยนะคะ เขามายังหน้านี้นะคะ ไปที่หัวข้อการแจ้งเตือนนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะเราบล็อกไว้นะคะ ให้เราแตะเข้าไปค่ะ เมื่อเข้ามายังหน้านี้นะคะ ให้เราทำการอนุญาตการแจ้งเตือนนะคะ เลื่อนสวิตช์เปิดให้เป็นแถบสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ เพียงแค่นี้นะคะ เราทำการอนุญาตไว้แบบนี้นะคะ สายโทรเข้าหรือว่ามีไลน์เข้ามานะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะ แต่ถ้าเราบล็อกไว้นะคะ จะไม่มีการแจ้งเตือนใด ๆ ทั้งหมดเลยนะคะ วิธีการนี้ง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ